ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันและคุณพชรปพนนะคะมายืนอยู่ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ครับ
เราสองคนมาสำรวจกันนะคะว่าตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งจะเป็นจุดรับน้ำแหล่งสุดท้ายก่อนที่จะระบายลงสู่ที่ราบลุ่มเจ้าพระยานั้นมีศักยภาพในการรับมือน้ำเหนือที่กำลังจะมาถึงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับซึ่งปริมาณน้ำเหนือนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไหลเริ่มไหลลงมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่แล้วก็เรียกว่าตอนนี้ระดับน้ำที่บริเวณเขื่อนเนี่ยจะเพิ่มนะครับประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับแล้วก็คุณติยากรครับบริเวณเหนือเขื่อนตรงนี้เขามีการปรับลดระดับน้ำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะปกติแล้วนะคะเขื่อนเจ้าพระยานั้นจะอยู่ที่ระดับ สิบหกจุดห้าศูนย์ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะแต่ว่าล่าสุดนั้นได้มีการพร่องน้ำให้ลงมาอยู่ที่ สิบสี่จุดหกศูนย์ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการรับน้ำเหนือที่กำลังจะมาถึงนะคะโดยตอนนี้มีปริมาณน้ำไหลผ่านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
ครับซึ่งก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่า น้ำจากทางเหนือเนี่ยนะครับก็จะไหลมาที่นครสวรรค์ครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือวันที่หกแล้วก็เจ็ดนะครับก็จริงๆเนี่ยเริ่มขยับมาเรื่อยๆแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ถือว่าวิกฤตนะครับอาจจะไปวิกฤตเนี่ยก็คือประมาณวันจันทร์ที่บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะไหลมารวมกันที่นี่
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีปริมาณน้ำสูงสุดที่นี่ประมาณวันที่แปดนะคะโดยตอนนี้นะคะน้ำนั้นยังอยู่ที่ภาคเหนือนะคะอยู่ที่ตากที่สุโขทัยซึ่งน้ำจากตากมาถึงนครสวรรค์จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันแล้วจากนครสวรรค์มาถึงชัยนาทก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันหรือน้อยกว่านั้น
ครับ ครับ ต้องอยู่ที่ปริมาณน้ำด้วยนะครับถ้าหากว่าปริมาณน้ำเยอะเนี่ยก็จะไหลเร็วนะครับอาจจะไม่ถึงวันด้วยซ้ำไปนะครับในการที่จะไหลมาถึงตรงนี้นะครับซึ่งวันอาทิตย์นี้ท่านอธิบดีเองก็จะมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอธิบดีกรมชลประทานนะคะท่านก็จะมาประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่นี่เพื่อรับมือน้ำนะคะแต่เท่าที่สอบถามจากเจ้าหน้าที่ของเขื่อนเจ้าพระยานะคะบอกว่าเขาเตรียมมาตรการไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างมาตรการแรกก็คือการผันน้ำลงสู่คลองห้าสาย
ครับ
ซึ่งอยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยานะคะ
ครับสำหรับคลองห้าสายนะครับก็จะมีนะครับทั้งหมดห้าจุดด้วยกันนะครับอย่างจุดแรกนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นคลองอะไรครับมหาราช
ใช่ค่ะก็จะมี ค่ะ คลองมหาราชนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะลิบๆจะมีตรงแนวสีส้มตรงนั้นนะคะจะเป็นคลองที่ระบายไปลงจังหวัดอ่างทองนะคะจากนั้นก็จะมีคลองมะขามเฒ่านะคะตรงนี้เป็นคลองชลประทานที่ใช้ขุดแต่ว่าความยาวของเขาประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรก็ยังรับน้ำได้พอสมควรนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีคลองพลเทพไปลงแม่น้ำท่าจีนคลองบรมธาตุลงแม่น้ำน้อยคลองมโนรมก็จะไปลงแม่น้ำป่าสักบริเวณเหนือเขื่อนพระรามหกนะคะ
ครับก็เป็นทั้งห้าจุดนะครับที่คงจะช่วยได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าตามระบบการบริหารจัดการเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สอง พันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ที่จะอยู่ในจุดนี้
ที่น้ำที่คาดว่าจะมาถึงตรงนี้
อ่า ใช่ แต่ว่าก็จะผันไปใน
เนี่ยซ้ายขวาห้าคลอง
อ่าซ้ายขวาห้าคลองอยู่ที่
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็จะเหลือ สองพันสองพัน
ค่ะ
นี้นะครับ ก็จะไหลไปที่สิงห์บุรีก่อนสิงห์บุรีก็จะมีสองจุดด้วยกันที่จะช่วยได้
ใช่ มีคลองอีกสองคลองใช่ค่ะก็คือคลองบางแก้วแล้วก็คลองลพบุรีนะคะก็จะผันออกสองคลองนี้อีกสองร้อย
ครับ ครับ
ก็จะเหลือลงไปถึงพื้นที่ด้านใต้น้ำคืออ่างทองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย
พันแปดร้อย นะครับ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ถ้าเป็นไปตามแผนที่มีการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ได้ เขาก็เชื่อว่าคงจะไม่วิกฤตมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องดูในส่วนของปริมาณฝนด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ตกลงมา ก็คงจะพอจะวางใจได้บ้างแหละ แต่ถ้าเกิดตกมาเพิ่มนี่ก็ต้องติดตามกันต่อ เพราะว่าก็มีการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเตือนนะครับ คนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำใช่อืม
ท้ายน้ำนอกโดยเฉพาะบริเวณนอกคันกั้นน้ำนะคะว่าให้เตรียมเก็บข้าวเก็บของคือถ้าน้ำไม่มาก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าถ้าน้ำมาแล้วเก็บข้าวเก็บของไม่ทันอันนี้แหละความเสียหายก็จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ สามารถที่จะเริ่มเก็บกันได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปอย่างที่อ่างทองก็จะไปที่อะไรอ่า
พงเพง
ชัยโย
ค่ะชัยโยป่าโมกนะคะ
อันนี้ก็จะจะหนักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ท่วมทุกอำเภอแหละ แต่ว่าที่อยุธยานี่ก็จะจะโดนเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็จะเป็นลุ่มของบางบานกับผักไห่นะคะส่วนสุพรรณบุรีก็จะเป็นสองพี่น้องซึ่งอำเภอที่เราสองคนกล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นอำเภอที่อยู่ริมแม่น้ำซึ่งจะโดนท่วมทุกปีอยู่แล้วนะคะเท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ท่วมคงจะไม่ได้ไม่รอดแต่ไม่มากเท่าปีที่แล้วนะคะจะพยายามบริหารจัดการน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ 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 ก็ต้องอยู่ที่การเตรียมความพร้อมด้วยของคนที่อาศัยอยู่ในแถบนี้นะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางชลประทานเองก็เตรียมมาตรการอื่นไว้ด้วยอย่างเช่นการระดมสภาพกำลังไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะจุดไหนที่ไม่ท่วมเขาบอกงานว่างงั้นมาช่วยกันจุดที่วิกฤตนะคะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ตระหนักแต่อย่าตระหนกนะคะเอาละค่ะช่วงนี้กลับไปที่ห้องส่งค่ะ
ครับ อุปกรณ์ อ่า ครับ ครับ